เอาครับ
เลื่อนแค่สองตัวนี้ตัวคานนะ คานสองคานเนี่ย
นู่นครับ
โอ้ยหมดหมดหมด ตัวเลยเนี่ย
ดูครับ
ถ่ายด้วย
หมดนะครับ
ยัง
ครับวันนี้อยู่ที่บริษัท owenc นะครับมาเปลี่ยนลูกปืนครับ จะไปงานแข่งที่ เอ็ม บี ซี นะครับที่เขื่อนปานนะครับมาเปลี่ยนลูกปืนก่อนให้มันลื่นปื๊ดครับดูครับตัวนี้ตัวนี้เปลี่ยนแล้วครับลูกปืนตัวนี้นะครับ นี่ครับ ดูดูความลื่นครับ โอ้โห หลับครับดูครับหลับเลยครับอย่างนี้หลับเลย โอ้ดู สุดหลอดสุดหลอดนะเขาเรียกสุดหลอด
หมดหลอดหมดหลอด
หมดหลอดหมดหลอด
อืมหมดหลอดอ่าของของเสียเป็นไง
ดูครับ เออดูครับยังไม่หยุดหมุนอีกครับ
อ่า ไม่ลอกราคาแพงๆไม่ต้องกลัวพังนะลูกปืนเปลี่ยนแล้วยิ่งดีกว่าเดิมครับผมไม่ไม่ไม่กลัวมันพังด้วยครับผมเชื่อ
อ่า อ่ามันไม่มีข้อเสียที่แรกเชื่อไหมที่แรก
อ่า ที่แรกไม่เชื่อครับไม่เห็นกับตาไม่เชื่อเลยครับ
อ่า เอาไง
โอ้ดูยังไม่หยุดอีกครับดูครับ
อ่ะ
เนี่ยฮะทำมาแล้วฮะ
อ่า เดี๋ยวนะอ่าหมุนไปเรื่อยๆอันนี้อ่าเอารอกเทพมาเปลี่ยนหมดเลยนะ
เดี๋ยว
อ่า
คือมันมันมันตียังไงถึงหมดหลอดใช่ไหมไม่เคยหมดหลอดก็จะอ่าลองดูนะว่าจะหมดหลอดยังไงทีนี้
ใช่ใช่ ครับ
อ่าหมุน
ยังไม่หยุดอีกอ่ะ
อ่านี่นะอันนี้รอกทุกตัวนะ ยี่ห้อไหนก็ลื่นนะ
ลื่นหมด
ลื่นหมดนะครับ
ครับ
อยู่ยังไม่หยุดอีกอ่ะ
หมุนเป็นนาทีนะครับเป็นนาที เออ
สองนาทีแล้วนะ
สองนาทีหรอปะ
เออยังไม่หยุดอีกโอ้โห
อ่ะ
ลื่นตาแตก
ลื่นนะ
เออ ไอแต่เวลาเราไปเราต้องไปปรับไอ้หน่วงเอานะ
ปรับหน่วงนะ
อ่าหมวกปรับหน่วงเอาเนี่ยลูกปืนเปลี่ยนสองลูก อย่างต่ำนะ ตรงตรงตรงคานสปูนอะ ตรงอ่าเนี่ย เป็นป่ะนะ อ่าเห็นไหม
ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยถนัด
เออเห็นไหม
เนี่ยลื่นปื๊ดเลยฮะ
อืมเจเลย
เชื่อแล้วใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
เชื่อแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่ะ ไม่เบรกเป็นนาทีอะหลับอะแบตหมดอะ
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดอยู่ที่เขื่อนปานวันนี้นะ อ่าที่พักอีกทีหนึ่งวิธีการเปลี่ยนนะกับ tester ซาดิสนะอ่าอ่าโอเคตอนนี้อ่า ถ้า นะนะเพื่อนๆสนใจก็ inbox มาได้เลยนะอยู่ที่เพจ OWEN-C หรือว่า ประสงค์อยากจะได้ก็บอกถ่ายรูปถ่ายรูปรอกตัวเองทุกยี่ห้อทุกรุ่น นะรอกถูกรอกแพงรอกจีนรอกประกอบเองเนี่ย ลูกปืนมีรองรับมีบริการนะนะทุกรุ่นนะให้บอกรุ่นมาบอกปีมาบอกยี่ห้อมาพอแล้วถ่ายรูปมาก็ได้ลงในใต้คอมเมนต์นี้แล้วก็บอกว่าอยากเปลี่ยนรุ่นนี้อ่าเดี๋ยวแอดมินเขาจัดการเองโอเคนะ สุด
ลื่นปื๊ด
นี่เนี่ยเต็มเลย
ๆเอาดู
หมดเลยเลยเนี่ยหลอดเลย
อุ้ย
ขนาดค่อยๆ
เกือบหมดเหลือทีเดียวหมดเลยเนี่ย
เอาครับ
มันเลื่อนเลื่อนแค่สองตัวนี้ตัวคานนะ คานสองคานเนี่ย
นู่นครับ
โอ้ยหมดหมดหมด เนี่ย ก็ดูเลยเนี่ย
ดูครับ
ถ่ายด้วย
หมดนะครับ
ยัง
ลูกปืนเต็งครับ ดูครับหมดสปูนเลยครับ
สายเต็มตะปูนไหมกอมาเนี่ยสายเต็มตะปูนไหมเอากอกอสายก่อน
ครับครับ โอ้ตีนี่อยู่หลังนี่ตีสบายเลยเนี่ย นี่ตีบัตเบดสุดกระชังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าโอเว่นซีโมใช่ไหมเราพูดดิ
เดี๋ยวหาว่าโอ้เป็นซีโมนะครับของจริงครับดูดู นี่
สายเต็ม spool ครับดูดูสายดูสาย
นี่นี่นี่ดูสายครับนี่
ดูสายเต็ม spool ไหมครับ
ครับ
เต็มเหนียวครับ
สายสายเต็มนะครับ
อ่า
ครับเดี๋ยวอีกรอบอีกรอบมาอีกรอบ
แล้วรอบนี้
อันนี้นี่เอาเบาๆพอนะ
รอบนี้ไม่ หมดแล้ว
เกือบ อันนี้เบาๆนะ เนี่ยเนี่ยเกือบเหลืออีกประมาณนิดเดียว